ยาโฮ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การสอนแฟลชของพี่ทริ๊กในครั้งนี้ครับ หลังจากที่พี่ได้หายห่างไปนานเนี่ยประมาณสักเออน่าจะ หก เดือนเห็นจะได้ละมั้งอืมซึ่งคราวนี้เนี่ยพี่กะว่าจะเริ่มตั้งแต่ basic พื้นฐานเลยหลังจากที่มีน้องคนหนึ่งเคย request พี่เอาไว้ว่า อยากจะให้พี่สอนตั้งแต่พื้นฐาน เพราะว่าบางที เห็นบอกว่าไปดูคนอื่นเขาสอนแฟลชมาไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็ มาดูพี่แล้วเข้าใจง่ายดีนะฮะ เอาละและคราวนี้เนี่ยพี่ก็จะสอนตั้งแต่ basic พื้นฐานเลยและคือพื้นจริง ๆ เลยนะฮะ ในครั้งนี้ก็คือการพื้นฐานการใช้แฟลชนั่นแหละ แล้วก็หวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจง่ายกันนะ เอาละเดี๋ยวไปดูกันเลยเอาละนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Adobe Flash ที่พี่ใช้นี่เป็น ซี เอส สาม Professional ซึ่งบางทีไอ้น้องบางบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่กว่านี้ ซึ่งจะเวอร์ชันใหม่หรือเวอร์ชันเก่าเนี่ยส่วนตัวพี่แล้วคิดว่า เรื่องของเวอร์ชันเนี่ยไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่ มันเกี่ยวกันที่ฝีมือและการทำงานนั่นแหละ แล้วก็ option แต่ละอย่างก็จะใกล้เคียงกันนะ พี่เคยลองไปใช้เวอร์ชันใหม่อยู่เอาละและทีนี้พี่ก็จะให้น้องทำความรู้จักกับ นี่เลยครับ ปุ่มเครื่องมือที่อยู่บริเวณนี้ ก็คือจะมีหน้าตานี้เป็นหน้าตาหลักเป็นอุปกรณ์หลักที่จะใช้ในแฟลชเลยนะฮะ ก็คือพี่ก็จะมี cursor สีดำกับสีขาว ซึ่งคุณสมบัติของทั้งสองอย่างมีความแตกต่างกันนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้านี่อันนี้จะใช้ในการ transfer เปลี่ยนรูปทรง ส่วนถ้าเราคลิกค้างจะนี้ไว้ใช้ในการ gradient อ่า gradient นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Solo Tool ซึ่ง Solo Tool นี้จะเกี่ยวเกี่ยวมีความเกี่ยวเนื่องกับ ลูกศรแห่งความมืดนะฮะ ลูกศรสีดำ <laughs> พี่เล็กเล่นๆเฉยๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปากกา pen สลักการวาด นี่ฮะ ซึ่งของอันนี้ก็เป็นตัวพิมพ์อักษร นี่ก็เป็นลักษณะของการขีดเส้นตรงเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นรูปทรง สี่เหลี่ยม อันนี้ใช้เส้นกับสีนะฮะ คือมีความแตกต่างกันนะ ก็คือสองอันนี้แหละ อันนี้คือเส้น อันนี้คือสี ในการลงมือ อันนี้ก็คือลงสีเส้น อันนี้ก็คือลงสีของสี ซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวพี่จะค่อยอธิบายไปทีละนิดทีละนิดแล้วกันเนาะ ถ้าพี่ไม่ลืมนะ แล้วก็ตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่จะต้องอัพงานลงคลิปนี้ละ อาจจะต้องมีการตัดคลิปกันบ้าง เพราะว่า คลิปไอช่องมันยังไม่ มันยังไม่กำหนดเกินสิบห้าเท่าไหร่ เอาละพี่จะรีบไปละกัน นี่ก็เป็นรูปมือในการเคลื่อนหน้าจอไปมาไปมานะครับ ก็นี่ก็ซูมแว่น ถ้ากดบวกเป็นซูมเข้าซูมออกอะนะครับ อันนี้พี่กด alternate นะฮะ มันจะ ซูมเข้าซูมออกได้ไงแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปรับเป็นค่าเดิมเมาส์ไอ้สีสีขาว ถ้าเกิดเลือกสีก็เนี่ยฮะ ก็มีสี pattern กับสีที่เป็นวง ที่เราจะเลือกมา หรือถ้าเกิดว่าเราจะปรับเป็นไออัลฟานี้ร้อยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเป็น เก้าสิบ หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือสามารถปรับได้เอาความความสว่างถ้าเลื่อน scroll นี้ก็จะดึงเป็นแถบเอาได้ นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ พวกนี้ไอ้ตรงนี้ก็จะไอ้อันนี้สลับกันฮะ โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแถบเมนูที่จะเปลี่ยนไปตาม item option ที่เราถือแต่ละชิ้นนะฮะ พอเราถือแล้วก็จะมีออกมานะฮะ และหลักๆแรกๆเนี่ยที่พี่จะ ค่อนข้างจะให้อย่างนี้ใน step ของพี่นะ ก็คือจะต้องปลดล็อกแม่เหล็ก เพื่อที่จะ เพื่อที่เวลาพี่วาดเนี่ยมันจะได้ไม่ค่อยกวนกันมาก เอาละทีนี้พี่จะเริ่มวาด อะไรสักอย่าง draw something เอาละพี่ก็จะวาด อืมตอนนี้คงจะขอวาดใครสักคนแล้วกัน นี่ฮะ นี่นี่พี่ใช้ตัวปากกานะฮะแล้วก็ลากเส้นของ layer นี้เป็น layer layer หนึ่งเดี๋ยวเรื่อง layer พี่ค่อยไว้คราวหน้าแล้วกันนะฮะ step นี้ เนี่ยเริ่มวาดหน้าคนขึ้นมา โดยใช้เส้นนี้ ซึ่งพี่พี่จะมีการกรุ๊ปไว้นะฮะเนี่ยเขาตรงนี้พี่จะกรุ๊ปเอาไว้ เพื่อให้ผลว่าเพราะ step เทคนิคของพี่เนี่ย เวลาใช้ปากกาแล้วกรุ๊ปเนี่ยมันจะทำให้ งานเป็น shape อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดไม่กรุ๊ปเนี่ย เวลาเราดึงเส้นมาแล้วก็มันมันชนหรือว่ามันจะกวนๆกันนะพี่ยังอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อืมก็คือพี่ก็จะปลด เป็นกรุ๊ปเอาไว้ เอาละ นี่ก็วาดตามา อันนี้พี่ค่อนข้างจะแบบว่าเออจินตนาการถึงโครงหน้าตัวละครก่อนนะฮะ แล้วก็วาดออกมาเพราะว่าโปรแกรมแฟลชนี้ถ้าล่างแล้วมันเส้นมันจะเยอะ มันจะงึกงึกงึกอ่าละตัวนี้ก็อ่านี่ใช้เทคนิคลบอย่างนี้ได้ครับ ถ้าดูโดยรวมแล้วโอ้ยอันนี้พี่ปลดล็อกอยู่เนาะ <laughs> เออดีมันไม่มีปัญหาอะไรเพราะจริงๆพี่ทำแล้วมันจะเส้นชนกัน แล้วก็มีเนี่ยครับ ในกรณีที่แบบว่าเออพี่ทำปล่อยผมมาอย่างนี้เนาะ ปั๊บ แน่อันนี้พี่กด Alternate เพื่อปลด ไอ้นี่ออกนะฮะ รอพับปุ๊บพอพอพี่จะ cancel การตัด shape ตรงนี้ก็จะกด Alternate แล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้งนอกจอให้นอก shape วัตถุ ก็จะมีเนี่ยฮะ โอเค ทีนี้ ถ้าสังเกตนะมันจะมีเส้นที่กินกันอย่างนี้ เป็นปลอยผมเข้ามา มีวิธีลบอย่างไรนะหรือ เดี๋ยวพี่ก็จะเนี่ยต้อง Control B ก่อนนะฮะ แล้วทุกอย่างเนี่ยจะรวมกัน เหตุผลที่พี่ทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้แทรกอย่างนี้ได้อ่า ทีนี้พี่ก็ลบเส้นคลิกใช้เมาส์สีดำนี่ฮะ คลิกที่ลายตรงนี้ บางทีพี่อาจจะเร็วนิดนึง เพราะต้องชะเง้อดูเวลาด้วยเพราะเกรงว่ามันจะเกิน สิบห้า สิบห้า นาที ก็ลองภาวนาให้ Kiri Nara นี้มีคลิป ลงคลิปได้ยาวเมื่อไหร่ พี่ก็จะเอาคลิปที่อลังการขึ้นมา <laughs> นะครับเอาละทีนี้ก็ทำคิ้วออกมาหน่อย แป๊บ อ่า นี่ แล้วก็ อ่า ตรงนี้เป็นหูแล้วกัน อืม หู เป็นหน้าใครก็ไม่รู้ เอาละ ซ้ำกายไปเลยแล้วกัน นี่แหละ ตึ๊ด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 ลงมาหน่อย เพราะรู้สึก เนี่ยครับ ใช้เมาส์สีขาวนะครับ เออ นี่พี่เร็วไปนิดหนึ่ง คือใช้เมาส์สีขาวกดที่เส้นตรงนี้ และกดลูกศรลงมา อ่าล่ะครับ นี่ก็พอจะเข้าใจแล้ว นี่พี่ก็กลับมาเครื่องมือ เครื่องมือตรงนี้ แล้วก็พี่ก็จะวาดดวงตา ใส่เข้ามา ซึ่งนี้ที่พี่ทำลักษณะนี้คือการวาดใน layer เดียวนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้มีการแบ่ง layer ซึ่งการ animate Flash บางที มันจะมีสูตรบางสูตรของคนทำแล้วเขาจะ animate เป็นแบบเหมือนหุ่นเชิดนะฮะ ก็คือจะแบ่งเป็นชิ้นแบ่งเป็นหัวแบ่งตัวแขนขา อันนั้นก็จะประหยัดเรื่อง production ไปลักษณะหนึ่ง แต่ก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับสไตล์งานนะครับ เพราะของพี่นี่จะเป็นสไตล์แบบวาด frame by frame ก็งานจะค่อนข้างสาหัส หน่อยนึง แต่ว่า ความเป็นธรรมชาติความกลมกลืนกันของมันจะมีอยู่นะฮะ อ่าตอนนี้พี่ได้หน้าของใครสักคนแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่พี่จะแบ่งแยก ของมันก็จะมีเออเดี๋ยวพี่ขอเขียนหูนิดหนึ่งฟืบอันนี้มือต้องนิ่งหน่อยนะฮะ ใช้เจ้านี้ <laughs> ใช้ดินสอเขียนหูไว้อ่า อืม นี่อ่าอีกเส้นหนึ่งอ่า เขียนเส้นเข้าไปอ่าละทีนี้ก็จะได้เป็นลักษณะโครงหน้าแล้ว แต่ว่าพี่ต้องแบ่งตำแหน่งตาเนี่ยฮะ ตำแหน่งตากับตำแหน่งตรงนี้ให้บ่งบอกว่าโอเคมัน มันเป็นคนละชิ้นกันนะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวพี่จะลงลองลงสีเอ่อสีเนื้อไปก่อนละกัน สีเนื้อพี่ปรับเป็นสีโทนส้ม แต่ไม่ต้องมากนิดหนึ่งแล้วก็ปรับ ออกมาขาวๆหน่อยอ่า ลงสีปั๊บนี่ฮะพอ พอได้ลักษณะงานส่วนหนึ่งละ แต่ทีนี้เนี่ยตรงตาเนี่ยมันต้องมีลายไอ้ตำแหน่งของตาขาวนะฮะ พี่ก็จะใช้นี่แต่ก่อนพี่จะใช้เป็นสีนะแต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าใช้ขาวดำได้แล้วกับเทคนิคใหม่ตรงนี้ ก็คือพี่แต่ว่าต้องตั้งเป็นกรุ๊ปก่อนนะฮะ อืม ขีดลักษณะเช่นนี้ เข้ามาใช้เป็นเส้นดำเลยนะครับ ไม่ต้องไปแยกสีแล้ว เพราะว่า step ใหม่นี้พี่เพิ่งได้มา <laughs> เอาละพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บลากมาปั๊บกด Ctrl B แล้วอย่าเพิ่งกดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อย่าเพิ่งไปกดอะไร ต้องกดตามนี้พอเรากด Ctrl B ให้เป็นเส้นดำอย่างนี้ฮะ หลังจากนั้นเราก็กดเออเลิกลงสี แล้วเลือกตัวนี้เป็นสีขาว เลือกลงสีครับเลือกตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ลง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 อาละ ทีนี้กด delete นี่ฮะ มันก็จะได้ตามอย่างนี้ คือเนื้อจะไม่กินกัน แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะลบส่วนเกินนิดนึง อุ้ย อาละ อาละ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เออ ใต้ตำแหน่งอะไรผมก็จะเป็นแสงเงา นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ลากจับเหมือนกันนะฮะกด Ctrl B แล้วก็เลือกสีที่ต้องการ ถ้าเกิดว่าเออจะไม่ได้ว่าสีหน้ายังไง ก็เลือกดูดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ พอดูดปั๊บเอ่อก็กดอีกที แล้วก็มาดึงตรงนี้เอาล่ะทีนี้การใส่แสงเงาถ้าเป็นเงาของวัตถุนะครับก็เลือกเอ่อปรับไปทางสีโทนมืด ซึ่งตอนนี้มันข้ามฝั่งเหลืองคือสว่าง ถ้ามืดของมันก็คือจะออกให้แดงๆหน่อย เอาละแล้วก็เลื่อนเลื่อน scroll ลงมา อันนี้เป็นการลงสีตาม ที่ หลักการแทรกสีนะฮะ character จะดูมีน้ำมีนวลขึ้น ถ้าเราใส่สีลงสีลักษณะเช่นนี้ปั๊บเอาละทีนี้ก็ได้แล้วเรื่องตา ตอนนี้ตาพี่ก็จะเอาเป็นตาสีเขียวแล้วกันอ่าแต่ทีนี้เนี่ยพี่อยากให้เป็นไฮไลท์แบบว่าข้างบนเป็นสีดำข้างบนข้างล่างเป็นสีเขียวเนาะ ทีนี้เนี่ยก็จะไปที่ตรงนี้เลยครับ เครื่องเครื่องมือที่อยู่บริเวณนี้ เอาละเลือกเป็น linear ตรงนี้มันจะเป็นเลือกดำนะครับเพียงน้องแค่กดตรงนี้ แต่มาคลิกเข้ามาปั๊บให้มันขึ้นลักษณะเหมือนกับตอนดูดสีตรงนี้ฮะแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่ช่องตรงนี้ แล้วก็เลือกดูดมาสีเขียวอ่าละทีนี้ก็เราก็ได้สีเขียวละ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากแทรกตัวนี้เรากดช่องว่างบริเวณนี้ได้ฮะถ้าเราจะเอาออกก็เลื่อนออกมามันก็จะหายไปเดี๋ยวเดี๋ยว มีมีปัญหานิดหนึ่งโอเคเลื่อนเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาครับ อ่าละนี่ก็เราก็ได้ตามนี้เนาะแล้วก็เลือกลากสีลงมา ปั๊บ ปั๊บนี่เราก็จะได้ ขอบตาช่วงบนที่เป็นสีดำนะฮะแล้วก็การ ใส่ไฮไลท์แสงขาวบริเวณในตา ก็อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่พี่เพิ่งได้มาเหมือนกัน ซึ่งมันจะไม่เปลือง layer นะฮะ ก็คือเราจะวาดทุกอย่างใน layer เดียวเลย ถ้าเกิดว่า character ตัวนี้เป็นแค่รูปนิ่งเฉยๆ เราก็จะได้ไม่ต้องไปกินทรัพยากร คือแบบมี layer ให้รกหูรกตามากนะฮะ แล้วก็นี่ครับเราใช้เส้นสีขาวนี่เลย เพราะว่าเหตุผลที่พี่ทำนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบาย ก็ค่อยอธิบายไปละกันนี่ฮะ พี่ จะใช้เส้นสีขาวแล้วก็ลง step ไปอย่างนี้ เดี๋ยวอันนี้พี่จะใช้เส้นแบบว่าเออเป็นสูตรทำไม ไอ้ อีกสูตรสอง step นะครับว่าทำไม ต้องเหลือเส้นขาวทิ้งเอาไว้ เพราะอันนี้เดี๋ยวตาข้างนี้พี่จะลบเส้นขอบดำตรงนี้ออกเนี่ยครับถ้าซูมเข้าไปเส้นขอบดำตัวนี้พี่จะลบออกแล้วพี่ก็จะใส่ตรงนี้เป็นสีขาว ทีนี้ตาก็จะได้เป็นไฮไลท์ขาว แต่ทำไมแต่ทำไมที่ที่ถึงพี่ถึงต้องใช้ step นี้พอเรากดเอ่อดูนี่ครับดูเฉพาะเส้นก็จะเห็นมันเป็นเกินอย่างนี้มา นี่ฮะถ้าเกิดว่าเราไปลองไปดูทางฝั่งนี้ พี่จะลองเอ่อลบ ตรงตรงนี้ปุ๊บลบออกไปปั๊บพี่ลงแสงสีขาวไปปุ๊บแล้วเส้นเนี่ยเส้นสีขาวไม่อยากได้ก็ลบออกพอลบออกปุ๊บนี่ครับมันจะเห็นเกินมันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเส้นสีขาวไว้กด Ctrl Z นะฮะ เราต้องมีเส้นสีขาวไว้เพื่อที่จะให้มันกลืนกันนี่เขารายละเอียดเล็กน้อยนะฮะที่เหลือก็ เป็นขั้นตอนการตกแต่งต่างๆนานา นี่คือลักษณะของการวาดหน้า character นะฮะเอาละส่วนเครื่องมืออื่นๆที่พี่จะมานี่ครับ Lasso Tool มันจะใช้สามารถใช้อย่างนี้นะครับ ใช้แยกได้ นี่ฮะ Lasso ปั๊บเนี่ยจะแยกตาม shape แล้วจะขึ้นอิงกับเมาส์สีดำนะฮะแล้วก็สามารถกดตามลูกศรคีย์บอร์ดได้นี่จะแยกหน้าอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ดูเหมือนโอ้ พ่อหนุ่มหน้าบากคนหนึ่งโอเค Control Z เพื่อกลับมาทุกอย่างเมื่อกี้แล้วตอนนี้เนื้อก็จะเป็น green นี่กัน แล้วบางทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องอยากจะเช็ค ว่าตำแหน่งตาขาวเนี่ยสมมุติว่าน้องสงสัยว่าน้องลงไปหรือยังกับตำแหน่งตาขาวเนี่ยเพราะ background ก็ขาวด้วย มีวิธีหนึ่งที่เช็คโดยไม่ต้องเปลี่ยนสี background นะครับก็คือกดตรงนี้ นี่ครับเลือกเมาส์สีดำแล้วกดที่ layer ช่อง แล้วจะเห็นทุกอย่างเป็นเส้นเส้นประจุดๆนะฮะแล้วตรงแหน่งที่เราเป็นลงสีขาวแล้วก็จะเห็นเป็นเส้นประเหมือนกัน แสดงว่าเส้นขาวตรงนี้เราลงสีเรียบร้อย shape ตรงนี้อ่าเป็นวิธีเช็คอย่างหนึ่งนะฮะส่วน เครื่องมือตรงนี้เส้นตรงสี่เหลี่ยมก็พอเข้าใจอยู่นะฮะเอาละและทีนี้ มันก็พี่พี่จะมีอันนี้นิดหนึ่งฮะถ้าเกิดว่า option บางทีเอ่อลงสี่เหลี่ยม มันจะมี option เมนูพิเศษคือแบบว่าน้องลงสี่เหลี่ยมปั๊บแล้วอยากให้ เดี๋ยวขอเป็นเส้นนี้แล้วกันอ่า อ่าอยากให้สี่เหลี่ยมนี่เป็นขอบมนจะทำอย่างไร เลือกมาที่สี่เหลี่ยมนะครับ ไปเลือก property นี่ฮะและหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะเป็นข้อมูลเชิงลึกของคือจะเยอะมากกว่าตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะน่าจะ property มั้งอืมแล้วก็ปรับโอเคเลื่อน scroll ขึ้นมาอ่านี่ครับ <laughs> หาตั้งนานไม่รู้หายไปไหน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฉันยังไม่ได้ลากเลยอ่าตรงนี้ ก็ปรับเป็นอ่า นี่ฮะ ถ้าเป็นลบนี้ไม่คือไม่รู้คืออะไรแต่เอาเป็นขึ้นไปบวกแล้วกัน สามร้อยหกสิบนี่ครับมันจะเป็นเส้นขอบ curve โดยเฉพาะเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเราปรับให้น้อยๆสักสิบ ก็จะเป็นนี่ฮะขอบแค่สิบ แล้วตรงแล้วเอ่อ option ตรงนี้น่าจะเป็นอ๋อ reset นะฮะทำให้ทุกอย่างมัน reset เหมือนกันอันนี้เป็นล็อก ถ้าปลดล็อกก็คือสมมติว่าเราจะใส่ตรงนี้สิบ ตรงนี้อ่ายี่สิบ ตรงนี้สามสิบ อ่าตรงนี้ก็เป็นสี่สิบ พอเราลากออกมาปั๊บนี่ครับมันจะเป็น shape เช่นนี้เองอ่าแล้วก็เป็นรูปทรงที่ค่อนข้างถือว่าโอเคในเป็นการ แล้วก็ถ้าทรงตรง through ตัวนี้หลักๆก็จะมีแค่เลือกสีแล้วก็เอ่อ smooth มั้ง smoothing เดี๋ยวพี่เลือกเป็นสีขาวมันมองไม่เห็นอ่าสีนี้แล้วกัน โอเค แล้วสมมุติว่าเออ shape ตรงนี้น้องรู้สึกว่ามันยังกระด้างกระเดื่อง สองน้องสามารถทำอย่างนี้ได้นะฮะเออเดี๋ยว Control B ก่อนอ่ากดที่นี่ แล้วก็เลื่อนเลือกให้อ่า option ตัวนี้ฮะอันนี้จะทำให้มัน smooth ขึ้น curve curve ขึ้นเนี่ยครับมันก็ดู ฟึบสไลด์แฟบเข้ามาหรือว่าจะให้ดูแข็งมันเข้าไปอย่างนี้คือถือว่าน้องจะวาดให้มันดูแข็ง อย่างนี้แต่ว่ามันกลับมาดูไม่แข็งเท่าไหร่ก็เนี่ยครับตั้ง นี่ ชึกๆก็จะเป็น เส้นตรงไอ้ shape ที่มันตรงขึ้นกับ curve ขึ้นนะฮะก็มีประมาณนี้แหละครับการสอนแฟลชขั้นพื้นฐานแล้วเนาะเออตอนนี้พี่ก็นั่งชะเง้อดูเวลาน่าจะถึงครบเวลาแล้วแหละ ถ้ายังไงก็น้องคนไหนมีข้อสงสัยอะไรก็ถามพี่ได้นะครับสำหรับการสอนแฟลชขั้นพื้นฐานใน step แรกครั้งนี้พี่อยากจะให้คลิปนี้มันแบบว่า chapter เดียวจบๆไปเลยนะฮะก็อาจจะว่าว่าจบเร็วนิดหนึ่งถ้างั้นก็ขอขอบคุณที่มารับชมรับฟังการสอนแฟลชของพี่ในครั้งนี้ในการนะครับขอบ